พบกับเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ พร้อมด้วยนิวชัยพลจูเลียนภูพาร์ตกับ ห้า เส้นทางและ ยี่สิบห้า สถานที่ ที่จะพาคุณไปสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติ ความเชื่อ วิถีชีวิต อาหาร และภูมิปัญญา ของผู้คนณจังหวัดชายแดนเบื้องบุรพา ในรายการท่องเที่ยวสระแก้วคุ้มค่า ห้าห้าห้า ซีซั่นสอง
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนิวชัยพลเช่นเคยครับกับการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ณดินแดนเบื้องบุรพากับที่นี่จังหวัดสระแก้วครับจากนี้ไปครับเราจะเดินทางไปยังห้าสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อสัมผัสความสวยงามและความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่จังหวัดสระแก้วแห่งนี้ครับเดินทางกันยาวๆสาม อี พี เลยครับยังไงฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับติดตามรายการท่องเที่ยวสระแก้วคุ้มค่าห้าห้าห้าซีซั่นที่สองนี้ด้วยครับ จุดหมายแรกของเราในวันนี้ครับอยู่ที่อำเภอตาพระยาครับผมจะพาไปสถานที่ท่องเที่ยวเปิดใหม่ของจังหวัดสระแก้วนั่นก็คือจุดชมวิวผาแดงที่อุทยานแห่งชาติตาพระยานั่นเองครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเขาช่องตะโกเส้นทางประตูสู่ภาคอีสานครับ จากจุดนี้ครับเราจะเห็นเทือกเขาบรรทัดครับและผืนป่าสีเขียวขจีนี่คือป่ามรดกโลกของอุทยานแห่งชาติตาพระยาและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ครับจุดที่สูงที่สุดของเทือกเขาบรรทัดครับถูกเรียกว่ายอดเขาพานุษสูงห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าเมตรจากระดับทะเลปานกลางส่วนถัดออกไปครับคือยอดเขาสแกกรองครับ ความสวยงามของท้องฟ้าและแสงแรกของวันได้พาดผ่านต้นไม้และขุนเขาพร้อมทั้งอากาศหนาวเย็นที่เราสามารถสัมผัสได้ที่จุดชมวิวผาแดงอุทยานแห่งชาติตาพระยาแห่งนี้ครับต้องเรียกว่าเป็นทิวทัศน์ที่สร้างความประทับใจให้กับเรากับจุดชมวิวแห่งใหม่ของจังหวัดสระแก้วครับ เราออกเดินทางจากผาแดงอุทยานแห่งชาติตาพระยามาที่จุดหมายที่สองของเราในวันนี้ครับซึ่งยังอยู่ในอำเภอตาพระยานี่แหละครับกับสถานที่ที่มีชื่อว่าละลุในภาษาเขมรหรือว่าทะลุนั่นเองครับ เราเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งรถอีแต๊กครับพาหนะพิเศษของชาวบ้านที่นี่เพื่อเข้าไปชมสถานที่ที่เต็มไปด้วยหินรูปร่างแปลกตาบนพื้นที่กว่า สองพัน ไร่ครับ นั่งรถไอ้แต๊กเข้ามาประมาณ ยี่สิบ นาทีครับเราก็จะถึงจุดหมายที่สองของเราในวันนี้ที่นี่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้หลุดเข้ามาอยู่ในโลกนิทานยังไงอย่างนั้นเลยครับไหนๆมาถึงที่นี่แล้วครับผมขอลงมาถ่ายรูปกับดินแดนมหัศจรรย์นี่หน่อยครับ ถ้าเพื่อนๆมาที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วหรือว่าจะผ่านขึ้นไปที่ภาคอีสานก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับรับรองได้เลยว่าคุณจะว้าวและตกหลุมรักเหมือนผมอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับพบกับผมนิวชัยพลเช่นเคยครับกับการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ณชายแดนเบื้องบูรพาจังหวัดสระแก้วครับวันนี้ครับเรายังออกเดินทางในเส้นทางของสายธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งครับที่ตำบลทุ่งมหาเจริญณสวนพฤกษศาสตร์วังน้ำเย็นอำเภอวังน้ำเย็นครับที่นี่ครับเป็นแหล่งที่รวบรวมพืชพันธุ์ไม้หลากหลายชนิดมากๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือพืชสมุนไพรครับเพื่อเก็บไว้ทำงานวิจัยต่างๆเอาละครับเพื่อไม่เสียเวลาครับเราเข้าไปชมด้านในของสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้กันครับ ที่นี่จะมีการจัดแสดงสมุนไพรเยอะแยะมากมายเลยครับให้เราได้ศึกษาทั้งชนิดรูปร่างรวมไปถึงประโยชน์ของสมุนไพรชิ้นต่างๆครับให้เราสามารถนำไปใช้ได้นำไปต่อยอดได้ครับสำหรับใครครับที่ชอบวิจัยต้นไม้รับรองได้เลยว่าคุณจะหลงรักที่นี่อย่างแน่นอนครับ และในสวนพฤกษศาสตร์วังน้ำเย็นแห่งนี้ครับก็ยังมีการแบ่งพื้นที่ในการเพาะปลูกพันไม้ชนิดต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นไม้ป่าไม้ประจำถิ่นไม้สมุนไพรรวมไปถึงมีเส้นทางศึกษาทางธรรมชาติครับมีการจัดค่ายรวมไปถึงลานกางเต็นท์ครับให้กับเราทุกคนที่หลงรักในธรรมชาติได้มาใกล้ชิดกับธรรมชาติได้มาศึกษาได้มาเข้าใจเขาครับเพื่อที่ทำให้เราทุกคนเนี่ยหลงรักธรรมชาติและร่วมกันอนุรักษ์ธรรมชาติให้อยู่กับเราตลอดไปครับ